สวัสดีครับทุกๆคนนะฮะก็ตอนนี้เป็นเวลาสัก 5:40 น.นะครับ ผมยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะกะว่าจะไปหาที่เย็นๆกินข้าววันนี้อากาศร้อนเหลือเกินนะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะ ก็เตรียมข้าวเตรียมของเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือออเดิร์ฟได้เวลาอาหารเย็นแล้วไงแต่ว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะครับก็เลย จะไปออเดิร์ฟเล็กๆน้อยๆนะเพราะตอนนี้ก็หิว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 แล้วนะเดี๋ยวขับรถไปเรื่อยเจอที่ไหนดีๆบรรยากาศดีๆก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศ แล้วก็จะ ทำอาหารนิดๆหน่อยๆเนาะ นั่งกินสักพักหนึ่งนะครับให้ทุกๆคนได้ ชิลๆกับบรรยากาศดีกว่าเนาะโอเคนะฮะเดี๋ยวไป เจอที่ไหนมันดีๆก็เดี๋ยวค่อยเจอกันที่นั่นนะครับโอเคนะ โอเคนะผมคิดว่าผมได้ที่กินข้าวออเดิร์ฟตอนเย็นแล้วนะอ๋อไม่ใช่ตอนเย็นนะตอนเที่ยงนะกินข้าวเที่ยงนะครับ นี่นะฮะ โอ้ น้ำอาจจะเยอะไปสักนิดหนึ่งนะฮะ ก็เมื่อกี้ก็ขับรถลงมาจากตรงนู้นนะ ก็จะมีแอ่งน้ำนะครับ นี่ฮะ อากาศก็กำลังดีนะ5 โมงเกือบ6 โมงแล้วตอนนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำอาหารนะเพราะว่า หิวจัดแล้วตอนนี้ ผมมีน่องไก่มา2น่องนะครับ แล้วก็มี เตาย่าง ก็คงจะต้องได้ย่างน่องไก่เนาะอันดับแรกก็คงต้อง จุดไฟก่อนนะ ต่อเตา กว่าจะ ติดเตาเสร็จกว่าจะถ่านก็จะได้ที่ก็น่าจะ3 ทุ่มมันจะได้กินหรือเปล่าไม่รู้นะ อะไรมาไม่รู้เยอะแยะมากมาย คิดว่าลืมข้าว ยังดีนะที่ยังมีข้าวเจ้ามานะฮะ ไม่งั้นละอด แหลก โอเค ก็เดี๋ยว ต้องไปหาฟืนก่อนนะอันดับแรก เอามาจุดไฟนะ ก็ในระหว่างที่เรารอ ถ่านนะฮะแล้วก็ หุงข้าว ไปพลางๆนะฮะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะ เดี๋ยวมันจะมืด ก่อนนะครับ วิธีหุงข้าวเจ้าด้วยเตาแก๊สก็ไม่น่าจะยากเนาะทุกๆคนก็น่าจะ พอทำได้อยู่นะครับ ก็แค่ตั้งน้ำแล้วก็รอให้มันสุกนะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว สบายๆนะครับ เจฮะเดี๋ยวเรามาจัดการกับไอ้เจ้าน่องไก่สองน่องนี้นะ ผมจะไม่ล้างมันนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีน้ำมาค่อนข้างที่จะจำกัดเนาะ ก็จะหั่นมันเลย หั่นให้ถึงกระดูกเลยนะฮะ เวลาไปย่างมันก็จะได้โดนความร้อนได้เต็มที่เนาะ หลักการง่ายๆนะครับ ล้างสักหน่อยก็ดีนะ มื้อนี้ผมจะใช้แค่เกลืออย่างเดียวนะครับในการหมักไก่นะ เกลืออย่างเดียวเพียวๆเท่านั้นนะฮะ ก็จะขยำมันไปอย่างนี้แล้วนวดมันนะฮะ เกลือกับพริกไทยก็พอแล้วนะ วางไว้อย่างนี้ฮะ เดี๋ยวมันก็สุกเอง โอเคครับ ในระหว่างนี้เราก็นั่งรออย่างเดียวเนาะ รอไก่กับรอข้าวเจ้าของเราให้สุกนะ ข้าวเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะ รออย่างเดียวครับ ก็บรรยากาศตอนเย็นนะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้เพื่อนๆก็เริ่มที่จะมืดแล้วนะ ติดไฟมาแค่ดวงเดียวเองนะฮะ <laughs> มาดูข้าวกันเนาะ ข้าวก็เริ่มจะสุกแล้วนะฮะ ก็รู้สึกว่ามันจะแข็งๆหน่อยนะ ก็เดี๋ยวผมจะ เติมน้ำลงไปอีกสักหน่อยนึง เติมไปเรื่อยๆนะครับ แมงก็เยอะนะครับ นี่ขนาด เอาไฟมาแค่หลอดเดียวนะเนี่ย หายร้อนละ โอเคนะเพื่อนๆตอนนี้ก็ข้าวเรา สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวอังไว้สักพักหนึ่งก็น่าจะกินได้แล้วนะครับ ตอนนี้เหลือไก่นะ ไก่ก็ ใจเย็นเหลือเกินนะฮะ ค่อยๆนะฮะ ไก่ย่างนี่ก็ต้องค่อยๆเรื่อยๆนะครับ เร่งไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะไหม้นะ <laughs> ก็ต้องปล่อยไปตามเวลานะครับ เราต่อไปครับเพื่อนๆ โอเคนะเพื่อนๆก็คลิปนี้ก็อาจจะมืดๆหน่อยนะก็ยังไงก็ขอประทานอภัยนะครับ ผมอยากให้ฟิลมันออกมามืดๆแบบนี้แหละนะมันจะได้บรรยากาศของ เรียกว่าความมืดที่แท้จริงนะครับ ผมชอบอะไรที่มัน สลัวสลัวนะ ผมไม่ชอบอะไรที่มันแบบก็ แล้วแต่นะแล้วแต่สถานการณ์นะครับ คลิปมันก็อาจจะมืดหน่อยนะมันจะได้ถ่ายทอดความ เขาเรียกความอึมครึมของบรรยากาศนะครับตอนนี้ดาวบนท้องฟ้าก็ เริ่มขึ้นมาแล้วนะ กว่าจะสุกนะ เราเร่งไฟก็ไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะไหม้นะไก่มันก็ต้องค่อยๆ ใช้ไฟอ่อนๆนะฮะย่างไปเรื่อยๆให้มันแห้งไปเรื่อยๆนะ รอต่อไปนะฮะไม่รู้ตอนไหนจะได้กินนะครับ เพื่อนๆครับ ผมคิดว่าตอนนี้มันเป็นเวลาทุ่มกว่าแล้วนะฮะไก่ก็ กำลังที่จะสุกแล้วแหละนะ แต่ว่าผมต้อง หมดเวลาของผมแล้วนะฮะตอนนี้ผมก็ต้องไปอยู่กับลูกแล้วนะฮะ กว่าผมจะ เข้าไปที่บ้านนะครับก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงก็จะประมาณสัก2 ทุ่มนะครับถ้าเกิดรอมันจะ ดึกเกินไปนะฮะ คลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้นะฮะก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะที่ <laughs> ทั้งตัวผมเองแล้วก็ทุกๆคนนะฮะเอาไว้คลิปหน้านะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะเคลียร์ของแล้วแหละแล้วก็จะเดินทางนะครับ ก็จะปลดปล่อยหลังจากนี้ก็2 ทุ่มนะฮะก็จะ ให้เวลากับครอบครัวแล้วให้เวลากับลูกแล้วนะครับ คลิปนี้น่าเสียดายมากเลยนะไก่กำลังจะสุกนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว ย่างไปให้ลูกกินที่บ้านแล้วกันนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะฮะที่รับชมนะขอบคุณจริงๆ <laughs> บ๊ายบายครับผม